6 7 8 9 9 พรรค ที่จะร่วมเอาละค่ะ ไปกันที่จอเล็กเลยนะคะเอาจอเล็กขึ้นมาเลยนะคะ เริ่มแล้วล่ะค่ะ เราจะได้เห็นหน้าค่าตาแล้วนะคะ แกนนำเพื่อไทยคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภชาติพัฒนากล้า2เสียง ไม่ไกล
ก็มีเพื่อไทยรวมพลัง
มีคุณทวีสอดส่องนะคะจากประชาชาติ นะคะ จะเป็นครั้งแรกที่พรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรม กับคุณชลน่านตัวแทนของเพื่อไทยนะคะ